มากินหอยกันพี่น้อง อันนี้หอยวะหอยหอยคางเด้อเด้อหอยคาง ลายลายย่างอยู่
หอยสามอย่างทุกคน
เบิ่งน้ำจิ้มซีฟู้ด
อันนี้น้ำจิ้ม
เมียจัดให้เลยอย่างนี้แซ่บๆมาเลย อืม นะครับ นะครับอืมตัว ครับอืม จิ้มแซ่บเนาะ หอยอย่างนี้ครับ อืมบอกเลยว่ากิน
หอยอย่าง
หอยขวนได้เลยเนาะ อันนี้เอาออก กินได้อยู่แต่ว่า บ่คักเอาส่วนนี้นี่ แกยาก เนี่ยอืมน้อยๆน้อยๆได้ป่ะแซ่บได้เลยเนี่ย หอยโค้งเนาะอืมเอาหัน หอยโค้งอันนี้ รสชาติคล้ายๆ